ก็ลง
ครับบนล่างเลย
ดับบนล่าง
เอาข่อยรถเขียนแบบนี้
เฉพาะงวดนี้แม่นบ่
ครับเฉพาะงวดนี้
ครับ
งวดหน้าก็เฮ็ดใหม่
วันหน้าก็เฮ็ดใหม่อีกแม่นบ่
ครับ ครับ
ดับบนล่าง
ดับบนล่างตรงตรง
สองหนึ่งสองสามสองห้าสองเจ็ดสองเก้า
ดับตรงเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ฟังไว้เป็นเลขดับตัวตรง
ได้แล้ว
เขียนน้ำไป
ตัวกลับนี่สิออกได้เนาะ
ครับตัวกลับออกได้
สองหนึ่ง สองสาม
เลขบ่น่าลงทุน
ข่อยเขามาหาหมู่หมู่ข่อยบ่ได้
ดับบนล่าง
เขียน
พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเอาเลขดับกันเด้อไปเรา
ห้า
ไม่พอไปใส่
เดี๋ยวเฮาเอาเฮาก็สิได้ลดต้นทุนลงเนาะ
ครับแม่นอยู่
คันเฮาได้เลขกัน สิบ่ได้
สองเก้า
เจ็ดสี่
เป็นเลขดับตัวตรงก็ถือว่า พักเสียวิธีประหยัดไปหลายเติบวิธี
ประหยัดลดต้นทุนเนาะ
ตั้งตั้งแต่เพิ่นไปเพิ่นให้ไว้ผมก็เฮ็ดเบิ่งจั่งซี้แหล้วบ่ออก
บ่ออกจักงวดบ่ครับ
ครับบ่ออกจักงวดตั้งแต่เพิ่นตั้งแต่เพิ่นให้สูตรมานี่
เพิ่นให้สูตรไว้ติ
ครับเพิ่นให้สูตรไว้
เป็นปีแล้วบ่ครับ
ครับตั้งแต่เพิ่นหนีก็ได้ปีแล้ว
ขันมามือรุ่น ขันมามือรุ่นสิได้ขอขอสูตรน้ำหน้ามากระทายกเด้เนี่ย
ครับ
สูตรดับเอาอยู่
หวงสูตรบ่
บ่ห่วงดอกครับเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้สั่งไว้ว่าอย่าให้ผู้ใดเด้อเพิ่นก็บ่ได้ว่าเดะล่ะ <laughs> ครับ
อยากได้เอาติ
ครับอยากได้ก็เอาผมก็บ่ได้แพงเพราะว่าเพิ่นมันก็สูตรเป็นเลขดับเนาะคันสูตรเลขออกอะสิว่าไปอย่างอยู่
ครับ
อ่า
อันนี้มันสูตรเลขดับ
สูตรเลขดับนี่พวกหวงว่าซั่นเนาะผู้เพิ่นก็ได้
แล้วสูตรเลขออกเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นเพิ่นให้อยู่แต่ว่าผม ศึกษาอยู่ทึกนั่นบ่เป็น มันเฮ็ดเฮ็ดยากหลาย ขั้นตอนโพด
สูตรเลขออกติ
พี่น้องไปเบิ่งนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ประหยัดต้นทุนหลายเติบเด้อนี่เลข
โอ้ คันยุนคันซื้อในนี้อย่าซื้อ
ตัวกลับซื้อได้
ตัวกลับบ่แน่
แปด
ออกแต่
แม่นบ่
ครับ
ตัวกลับออกแต่ตัวกลับว่าซั่น
ตัวกลับแล้วมันนั่นอยู่แล้วว่า
ตัวกลับมีสิทธิ์ออกอยู่แต่
นะ
อืม
ว่าตัวตรงนี่บ่มีสิทธิ์ออก
อยู่ในนี้ถ้ามีในติดในนี้ห้ามซื้อเลขห้ามซื้อ
สูตรเลขดับพี่น้อง
แต่ว่ากองสลากเพิ่นบ่ดับเด้
ก็แม่นอยู่ <laughs> กองสลากบ่มีเลขดับ
แม่นมีแต่เฮาดับเอา
ครับ
ตัวกลับออกได้
เขียน
เห็นบ่
เพราะว่าไอ้
ตัวกลับออกได้
ตั้งแต่ได้สูตรนำเพิ่นมาเฮ็ดมาตลอดตลอดมันก็บ่เคยออกจั่งซี้นะ
เป็นปีแล้ว
ครับเป็นปีแล้ว
แต่ว่าตัวกลับออกได้
ตั้งแต่เพิ่นให้มานี่
อ่ะนี่เลขดับเลขดับโอ้ท่านขีดเส้นใต้เลย
ครับ
อ่ะเป็นหยังดอก
ดับเอาอยู่
นี่ดับแล้วนี่พี่น้องว่าแม่นเลขซื้ออ่านหัวข้อดีๆ
เลขดับ
พัดสิว่าเต็มหน้ากระดาษ
เห็น เตือน
อืม
ดับเอาอยู่
พี่น้องเห็นผัดสิเตือนติ
คือหลายแท้ เออ อุ้ยมันก็ถือละหลายปานนี่พัดสิว่า
อยู่ในนี้คือเลขหามลงทุนพี่น้องหามซื้อนะครับ
เลขห้ามซื้อได้จ้านี่
เอา เบิ่งเลข
แต่ตัว
เดี๋ยว
ดับเด้อพี่น้อง
กลับซื้อได้
เดี๋ยวคอยหมุนมาเรื่อยๆเด้อบัดนี้
ออกได้
เลขดับ เลขดับบนล่างแต่ตัวกลับออกได้พี่น้อง แต่ตัวกลับซื้อได้
อืมไล่ตาวะ
แต่ตัวกลับซื้อได้
แคปเลยจ้าแคปไว้ถ้าเบิ่ง
เลข
อันนี้
เลขบ่น่าลงทุน
ดับสนิทอย่าคิดซื้อ
เฮ็ดมาแล้วปีหนึ่งบ่ทันออกจักเที่ยว่าซั่นครับพี่น้องดับตลอด
ครับบ่ทันออกจักเทื่อ
ดับเอา
แต่ว่าตัวตรง แต่ว่าตัวตัวกลับน่าจะออกได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาอยู่สุงวดแมันบ่พอลง
ครับเฮ็ดเฮ็ดมาตลอด
เอาอยู่อยู่ติ จ้ะ
เป็นปีแล้วแม่นบ่ครับ
มันเป็นปีแล้วเนี่ยมันมันบ่เคยออกเทื่อ
เป็นปีแล้วบ่เคย
ครับ
อืม
ออกเที่ยว่าซั่น
ครับ
นี่พี่น้องเบิ่งไว้เด้อเอาไปไว้ถ้าเบิ่งถ้าแนมเบิ่ง
แคปหน้าจอไว้ครับ
ดับเอาอยู่เนาะ
ดับสนิท
ฟังเอาเด้อพี่น้องเป็นปีบ่ออกแต่ว่าโตกลับ
อืมนี่คือเลขดับนะครับ
โต
ดับ
เลข
กลับมัน
สนิท
ดับ
นั่น
อย่าคิดลงทุนเนาะ
อืม
โตกลับมันออกได้อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
แต่ตัวกลับมันก็อาจสิออกได้เนาะ
สูตรเลขดับ พอลงพอมากระท่ายกนะครับ
ตัวตรง ดับตัวตรง
นี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้น้ำพอลงถือโชว์อยู่ตอนนี้คือเลขดับ เลขบ่ให้ลงทุน มีอยู่สิบเก้าหางแม่นบ่พอลง
ครับ
มันแม่นเขียนตกอยู่ตกบ่ว่าแม่นบ่ตกนะ
ตัวน้อยมองบ่เห็นว่าซั่นเดี๋ยวสิเจ็ดแดงๆให้กันหน้าพี่น้อง
อืมตัวน้อยติย่านมันบ่
มันหลายตัว
ย่านมันบ่หมดสันนี่คันสิเขียนตัวใหญ่น่ะ
แคปไว้ไปขยายเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
แคปแล้วก็ย้ายเอานะครับ
ขยายเบิ่งเอาอันนี้ เบิ่งหัวข้อดีๆ
เอา
แคปไว้ไปเบิ่ง
มามุมนี้เนี่ยพอลงเลย จับนิ่งๆก่อนเดี๋ยวก็สิตาลาย
เลขดับ บนล่าง งวดวันที่สิบหก
ครับ
โอ้ยบ่เห็นกันโดนล่ำซ้ำเนาะเพราะ
ครับ
ถือเลขสุงวด
ไปเรื่อยๆ
เอาให้เบิ่งก็ได้นะ
ไม่เจอกันนาน
พี่น้องเอาอยู่มา
เห็นแล้ว
เดี๋ยวก็เบิ่งอีกทีหนึงเด้อพี่น้องเด้อที่ในไลฟ์สด เดี๋ยวจะโชว์
จะจะ
เก้าหาง
ตัวเลขให้ดูอีกที
คู่ครับ
ฮะ
หนึ่ง
จะคู่
สิบเก้า
สิบเก้าหาง
เก้า
สิบเก้า
สิบเก้าหาง
โอ้ ประหยัดไปหลายเติบเด้อพี่น้อง
แต่ คิดว่าสิซื้อมีมักอยู่ในนี่สิบ่ได้ซื้อตัวนี้
เลขดับ
มีมักอยู่ในนี่ก็มีที่ว่าสิซื้อมันสิได้ตัดออกตัวนี้
เอาอยู่ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ
ก็ประหยัด
ซื้อเป็น
ก็ซื้อก็ซื้อ
เลขบนหนา
กลับ
หน่อยเอา
ลงทุน
ซื้อเป็นตัวกลับ
ครับคันมากันครับ
อ๋อ
อืมคันซื้อก็ซื้อเป็นตัวกลับคันเล่นหลายแต่ว่าผมเฮ็ดมานี่ที่เพิ่นให้สูตรไว้มันบ่เคยออกจักเทื่อนะ
ถ้าซื้อก็ซื้อเป็นตัวกลับ
อืมปีหนึ่งปีหนึ่งพันบัวท่านหลุดเนาะ
ครับบ่ทันโดน
ปีหนึ่งไม่เคยหลุด
ดับสนิท
ดับสนิทเลย
เจ้าเฮ็ดให้มันมีสีแดงเนาะ
แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อพี่น้อง
แม่นถูกแล้ว
มันสิบ่วินบ่
เลขที่ไม่น่าลงทุนครับ
เนาะ
กันลงทุนก็ให้ลงทุนหน่อยลงครับ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งอีกทีนึง
เห็นว่ามักตัวนี้แท้น้อว่าซั่นก็ลงทุนไว้พอได้ทุนคืน
เพราะว่ากองสลากบ่ได้ดับเนาะ
หามันออก แต่ว่าพอลงว่าปีหนึ่งนี่ซ่อมมานี่บ่เข้าจักเที่ยว่าซั่นดับสนิทเลย
ดับสนิทอย่าคิดซื้อ โอ้ฝนทางอำเภอเพ็ญคือดีแท้เนาะ
มันก็ตกเมื่อวานนี้กับมื้อนี้ล่ะ
บ่
ครับ เร่ง
มีมีจับอีหยังไว้ขายแหน่บ่เป็นปลาเป็นกบจังสิมีบ่เนี่ยน้ำเจ้า
เอา เอา
บ่ครับบ่ได้จับไว้
ที่
มันอั่นมันยังน้ำหลายอยู่
เดี๋ยว
มันลงบ่ได้หรอกครับมันน้ำลึกครับในสา
เอาสมุด
ในไร่นาก็มีแต่ข้าว
ครับ
พู้นล่ะ เกี่ยวข้าวพู้นล่ะ ปลามันขอนอยู่สาพู้นล่ะบัดนี้
เอา สำหรับแนวทางตัวเลขท้ายคลิป
ก็ได้กันทุกคนแล้วเนาะ
อืม
เห็นแล้วเนาะพี่น้องก็ได้แคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ
พอลง เอาขอบคุณพอลงหลายๆนะครับที่ให้มาตามเมื่อใดก็
พู้นล่ะมื้อข้าวประดับดินก็ได้ ข้าวน้อยพู้นล่ะ
โอ้มันคือสิเขาว่าได้บินคนละงวดดิ
โอ้ โอ้ ข้าว
มันคนละงวด
ข้าวน้อยนี่ล่ะ
หือ
วันที่สิบห้า
ข้าวสากนี่ล่ะ วันที่สิบห้านี่ล่ะครับ
อืม
ครับ
ผมสิฟันธงให้เลขนี่ล่ะ
เนาะ มื้อวันพาวันนั่น วันที่ใดล่ะฮะ
วันที่สิบห้า
มาเลข
วันที่สิบห้า
ครับ
โอเค
ตัวเลขตัวเลขพี่น้องครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หนึ่งปีค่อยเจอกัน เอาถ่ายคลิปครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนครับ เลขดับบนล่างครับ ดับบนล่างครับ ดับบนล่างเลยครับสำหรับงวดวันที่สิบหกกันยาครับ เลขบ่น่าลงทุนถ้าอยู่ในนี้ถ้าพี่น้องเห็นผ่านได้ครับ ตัวตรงนะครับ แต่ตัวกลับตัวกลับออกได้ครับ ตัวกลับออกได้แต่ตัวตรงนี่สิบเก้าตัวนี้ไม่ ที่ผ่านมาหนึ่งปี สอบผ่านครับ ส่วนงวดนี้สิเป็นยังไงพี่น้องก็แคปหน้าจอไปเบิ่งครับ คันเห็นตัวเลขชุดแบบนี้คือกันแบบนี้พี่น้องก็บ่ต้องลงทุน หรือสิลงทุนก็ลงทุนให้หน่อยลงครับ เอาถ่ายคลิปให้พี่น้องโชคดีเด้อครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ